โอเค สวัสดีครับ ก็วันนี้มาทำ Meta Tier List 7.37e นะครับ ก็จะมาแนะนำคร่าวๆว่า แต่ละตัวต้องเล่นยังไงบ้าง อัพ facet อะไร ออกของอะไร ทำไมถึงเก่ง ก็โอเค เดี๋ยวเริ่มกันเลย ก็อย่างแรกนะครับที่ต้องรู้เลยก็คือตอนนี้ meta เนี่ยเป็น meta lane carry เก่งนะครับ ก็จะเป็นพวก Morph Alchemist DK SF นะครับ ก็ก่อนหน้านี้มีลูน่าที่เลนเก่งมากตัวหนึงแต่ว่าโดน nerf ไปแล้ว nerf กันดะ แล้วก็ nerf ตัว talent ของมันก็เลยหายไปแล้ว แต่ว่ายุคนี้ต้องเล่นตัว carry ที่เลนแข็งพอสมควร แล้วก็ไม่ต้องออกของฟาร์มเยอะ เพราะฉะนั้นพวก PA Juggernaut ที่ต้องออก Fury เนี่ยก็จะหายไปหน่อย มีตัวที่ออก Fury และเก่งในแผนนี้ตัวเดียวก็คือตัวใหม่นะครับ ก็คือเคส แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ย ตัวอื่นเนี่ยคือส่วนใหญ่ต้องมี skill ที่แบบเก่งในเลนเวอร์เลย ไม่ก็แบบ late game โหดๆเลย เพราะฉะนั้นไม่งั้นเดี๋ยวสู้ offlane ในยุคนี้ไม่ได้ ก็เราพูดถึง Terrorblade ไปก็ Terrorblade ช่วงนี้ก็กำลังมาแรงนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ win rate ประมาณ 54 55 เลยนะ แต่ว่าตอนนี้ลูน่าออกไปแล้วก็ win rate ก็ลดลงเหลือ 51 52 แต่ก็ถือว่ายังเก่งอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าตั้งแต่ carry ถึง sup 5เนี่ยมีตัวอะไรบ้าง โอเคนะครับ ก็ตัวแรกนะครับ Alchemist Alchemist เนี่ยเป็นตัว carry ที่น่าจะเก่งที่สุดใน patch นี้แล้ว ก็เลือก facet ซ้ายนะครับ ก็ถ้าเกิดไม่มีใครรู้ว่าเก่งยังไงก็คือตัวมันฟาร์มเร็วมาก แล้วก็เลนแข็ง ก็วิธีเล่นนะครับ ในเลนเนี่ยคือสามารถดัน creep ออกได้รัวๆด้วยท่าหนึ่ง แต่ว่าความเก่งที่แท้จริงของมันเนี่ยคือเราอัพ skill 2มาเวลแรกเราสามารถเล่นกับตัว support ได้นะครับ ซึ่งใน tier list เนี่ยมีตัวอื่นก็คือ Lich Ogre Clockwork Crystal Maiden ซึ่งทุกตัวเนี่ยสามารถเล่นกับ Alchemist ได้หมดเลย คือเวลแรกเนี่ยกด skill 2ไปแล้วก็กดดันฝั่งตรงข้ามเยอะๆ แล้วก็ด้วย facet ของมันเนี่ยที่เริ่มมามีตัง 250 เนี่ยทำให้เริ่มมาเราจะมี stick นะครับ แล้วก็ Bracer ตอนเข้าเลนทำให้ฝั่ง trade lane ยากมากนะครับ เราก็รีบออก Phase Boots Soul Ring นี่แล้วก็ไป Radiant นี่คือ item สามัญประจำบ้านของ Alchemist นะ มี Soul Ring อันนึงเอาไว้ mana แล้วก็พยายามอัพ skill 2 1 2 1 1 3 1 4 นะครับอัพประมาณนี้ แล้วที่เหลือก็ฟาร์มอย่างเดียว ความเก่งของมันก็คือ ตอนที่เรามี blink แล้วเนี่ย คือเราจะมี Radiant blink ประมาณ 16-17 นาทีก็แล้วแต่ถ้าเกิดเก่งหน่อยก็ได้เร็วหน่อย แล้วก็ออก BKB หรือ SY AC Bloodthorn นะครับ ส่วนใหญ่ item จะเป็นประมาณนี้ก่อน ประมาณนี้ ก็ออกของตามเกม บางทีมี AC อาจจะไม่ SY หรือออกทั้งคู่ก็ได้ แต่ว่าไอเซงกชาเนี่ย ถ้าเกิดไม่จำเป็นต้องออก BKB ก็เก่งมาก แล้วก็ก่อน BKB เนี่ยอาจจะออกตัว Orchid มาได้นะครับ item จะเป็นแบบนี้ ซึ่งมันจะ gank โหดมาก timing ตอนเลเวล 12 ถึง 15 เนี่ย จะไม่มีใครสู้ Alchemist ได้เลย เพราะว่ามีทั้ง Orchid Blink เราเลือกเข้าทำได้แล้วก็ปิดด้วย BKB AC end บ้านนะครับ ก็ฟาร์มเร็วมากพยายาม stack creep กองเล็ก แล้วก็ฟาร์มดูนะครับ ก็หลักๆก็จะประมาณนี้ แล้วก็ตัว Morphling Morphling เนี่ยเป็นตัวที่เล่นแบบเดิมๆ แต่ว่าไอ้กันด่านเนี่ยโดน nerf มานิดหน่อยนะครับ เพราะว่าโดนผลจากลูน่าแต่ว่าตัวมันก็ยังเก่งอยู่ดี เพราะว่าตัวมันstat เยอะ ก็เป็นตัวที่ยืนเลน ถ้าเล่นเป็นก็จะยืนเลนสู้ใครก็ได้นะครับ ยืนเลนสู้ใครก็ได้หมดเลย อาจจะไม่ชอบ Doom หน่อย แต่ว่าไอ้ offlane ในแผ่นนี้ถือว่าสู้ได้เกือบหมดนะ เพราะว่า support ขอแค่ไม่ตายพอแล้วเราก็เลี้ยงเลือดเรื่อยๆ แล้วก็มี DK DK ไฟยังเก่งอยู่นะครับ ก็อัพ 2 2 1 1 แล้วก็ 3 3 แล้วก็เบล6ก็อัพ ulti แล้วก็อัพ 3 เต็ม ก็ไม่ต้องทำอะไรมากออก Bracer แล้วก็ Power Treads ออก Stick ก็เริ่มมาออก Stick เข้าเลนได้นะครับ เริ่มมาจะเป็น Stick กับ 2 กิ่งไม้ ออก Bracer อันนึงก็ได้ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ไม่ต้องออกนะ ออก Power Treads ไปเลย แล้วก็ไปที่ Armlet Berserk Armlet Berserk แล้วก็ Blink Black King Bar ขี้ใหญ่ ของแค่นี้พอแล้ว นี่คือไอเทมแบบเซตสามัญประจำบ้านก็อย่าลืม blink เข้าไปนะครับ blink เข้าไป ก็ตันก่อน แล้วค่อยกด Berserk แค่นั้นหลักๆก็เนี่ยวิธีเล่นง่ายมาก จุดเด่นหลักๆของมันก็คือมันฟาร์มเร็วแบบเวอร์ๆแล้วก็ตัวที่สู้เลนมันได้เนี่ยมีแค่Timbersaw นะครับ แล้วก็Doom คือเขาชอบกด Doom มาสู้ DK กันเพราะว่าเวลาเปิด Armlet เนี่ยแล้วโดน Doom เนี่ยเลือดมันจะไหลลงเรื่อยๆ แต่ว่าเอาจริงเนี่ยก็คือตัวมันยังตีแรงมากอยู่นะครับ บางคนเนี่ยถ้าเกิดเจอ Doom เนี่ยก็จะไม่ออก Armlet ก็จะ Berserk เลย แล้วก็ข้าม Armlet ไปเป็น SY ก็ลองดูไอเทมจะออกเป็นประมาณนี้ ก็จะออกBerserk SY BKB แล้วก็ Blink หรือว่า Blink BKB ก็ได้ก็แล้วแต่พยายามปรับไอเทมตามเกม แต่ว่าหลักๆไอเทมก็จะเป็นเซตนี้ก็จะเก่งสุดแล้ว คือเป็น build ที่คนวิจัยมาว่าเออโหดสุดแล้ว แล้วก็พอรวยหน่อยก็เปลี่ยนอันนี้เป็น Satanic ก็ได้นะครับ บางเกมก็ไม่ต้องเซ็งกระฉาก็ได้ ก็อาจจะเปลี่ยนเซ็งกระฉาเป็นอย่างอื่นอาจจะเป็นบัตรทอนก็ได้ได้หมด เป็นไอเทมที่ดีมากเพราะว่าเรารวยเหมาะสำหรับพวกฮีโร่รวยๆแบบนี้นะ แล้วก็ Shadow Fiend Shadow Fiend เป็นตัวที่ยืนเลนแข็งมากๆนะครับ เล่นกับตัวที่เป็น meta ตีใกล้ก็คือ Clockwork กับ Ogre เก่ง จริงๆ มีอีกตัวคือ Tusk แต่ว่าเริ่มหายลงไปแล้ว เพราะว่าลดความเก่งลงเยอะก็อัพ skill อัพ Res พยายามใช้ Res ตั้งแต่แรกๆนะครับ แล้วก็พยายามเล่นให้เวล3เร็วๆที่สุด ก็ตัวมันเนี่ยยิ่งฆ่าเนี่ย ถ้าเกิดฆ่าได้เนี่ยมันจะมีไอตัว lasting presence นะครับ ก็คือลบเกราะเพิ่ม ถ้าเกิดในเลนเราฆ่าได้สักตัวหนึ่งเนี่ย หรือว่าเราฆ่าได้ 2 ตัวเนี่ย เกราะมันจะลบเยอะมากทำให้ยืนเลนเจออีกฝั่งง่ายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น team fight หรืออะไรต่างๆนานาก็ตาม ถ้าเกิดเราชนะ team fight กลางเกมเรามี talent เวล15 ลบเกราะป้อม มันจะ combo กับ lasting presence อันนี้ลบเกราะเยอะมาก ตีแป๊บเดียวป้อมแหกไปเลย ออกตัว stick เข้าเลน แล้วไปที่ power tread นะครับ แล้วก็ชิ้นแรกจะออกเป็น Berserk หรือว่า Falcon Blade ก็ได้ ออก Falcon Blade ถ้ารู้สึกว่าใช้ mana เยอะ แล้วก็กดสลับ tread ไม่ค่อยคล่องนะครับ ก็ออก Falcon Blade Berserk แล้วก็เป็น Dragon Lance Black King Bar เท่านี้ก็เก่งแล้ว แต่ว่าตัวมันจะ peak ตอนที่เรามีตัว Daedalus นะครับ พอมี Daedalus เนี่ยตีไม่กี่ทีตายเลยนะฝั่งตรงข้าม ยกเว้นพวกตัวแบบถึกๆเวอร์ๆหรือ Blade Mail หรือว่าเจอตัวเคาน์เตอร์แบบ Dawnbreaker Primal Beast อย่างนี้ ก็ไอเทมสามารถพลิกแพลงได้เยอะ บางเกมก็อาจจะไม่อยากออก Dragon Lance อาจจะออก Wind Walk ไป Silver Edge แทนถ้าเจอ Bristleback หรือ Tidehunter พวกนี้ แล้วก็ การอัพ skill เนี่ย ไม่ต้องอัพ skill Feast of Souls นะครับ พยายามมาอัพบวกแทน ถ้าเลเวล10 ก็ไม่ต้องอัพ มาอัพทาเลเวล15 เลย ที่เหลืออัพบวกแทนจะได้เลือดเลือดเยอะ แล้วก็ stat เยอะ นะครับ ก็เป็นอีกตัวที่เล่นง่าย เล่นง่ายตีแรง สไตล์คล้ายๆกับ DK แต่ว่าเรียกว่าตีแรงกว่า ตีแรงกว่า แต่ว่าปอกกว่านั่นเอง แล้วก็เป็น Spec ตัวต่อไปก็คือ เป็นตัวที่แปลกเพราะว่าเลนไม่ค่อยเก่งถ้าเทียบกับตัวอื่นในปัจจุบัน แต่ว่า Spec ตอนนี้เนี่ยคือมี2 build นะครับ มีPower Tread แล้วก็ Blade Mail Radiant อันนี้คือ build ธรรมดานะครับ อย่างที่ 2 ก็คือมี build Orchid ก็คือจะออก Urn เร็ว ออก Urn เร็วนะครับ มี Urn มี stick ใหญ่ แล้วก็ออก Orchid Manta แล้วเราเล่นเกม gank กับเพื่อน นะครับ ก็วิธีเล่นทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว ก็คือเรากด ulti ไป พอไปเสร็จเราก็ใบแล้วก็ฆ่าแล้วก็กลับมาได้ สิ่งสำคัญของ Spec ก็คือมันฆ่าแล้วมันกลับมาได้เนี่ย เราจะหลบ skill ใหญ่ ๆ ได้ นะครับ เวลาเราลงไปเนี่ย เราใบแล้วก็กด Manta แล้วก็ออก แล้วเราจะกลับเข้าไปใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเราเอาไอ้ Facet Twist the Knife มา มันจะไม่ตอนเรา haunt ไปร่างปลอมจะไม่หาย ถือว่าเป็น facet ที่เก่งมากๆนะครับ เอาไว้เข้าออก ก็ดูเองว่าเกมไหนออก Blade Mail Radiant หรือว่าจะเล่นสายฆ่า ถ้าเพื่อนแบบบ้าบวกมากๆก็เล่นเล่นสายนี้ แต่ว่าไม่งั้นก็Blade Mail Radiant จะดูดีกว่า เอาไว้กัน gank แต่ว่าคนน่าจะเบื่อ build นี้แล้ว เป็น build มาตรฐาน แล้วก็ออก Urn เก่งมาก พยายามดูฮีโร่ในทีมว่าออก Urn ไหม ถ้าไม่ออกแล้วก็ออกเอง แล้วก็มี ulti ทุกครั้งก็พยายามไป join fight นะครับ บางทีตอนมี Urn เนี่ยตายในเลนครั้งหนึ่งก็ไม่ได้แย่นะ ได้ชาร์จ Urn หนึ่งครั้ง พอเกิดมาก็ไป gank ได้เลย แล้วก็ตัวต่อไป คือ Drow Ranger นะครับ Drow Ranger คือกลับมาแล้วตอนนี้
Everyone creature something.
ออก Stick Falcon Blade แล้วก็ Power Tread
A silent terror.
Dragon Lance แล้ว ก็อาจจะ Manta
I was hoping you'd have this. Manta style.
Linken อะไรก็แล้วแต่ Linken บางเกมก็ไม่ต้องออกไวมากก็ได้ แต่ถ้าเกิดมั่นใจว่า
Onward.
ออก Linken แล้วดีก็ออกแบบเจอ Doom เจอ Sand King เจอ DK อะไรอย่างนี้ ก็ Silver Edge ก็ยังเป็นไอเทมที่ดีอยู่ คีย์ใหญ่ ก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็อย่าลืมอัปเกรดอันนี้เป็น Hurricane Pike ถ้าจำเป็นนะครับ ไม่แน่อาจจะออกชิ้นแรกเลย
The hurricane arrives.
หลักๆก็เท่านี้ก็ส่วนใหญ่ทุกคนออกไอ้ Falcon Blade กันหมด เพราะว่าเล่น build ตาม Yatoro นะ Yatoro เล่นใน
Crossed my mind.
rank ชนะ 10 เกมติดในตัวโดรนนี้ก็ยืนเล่นเก่ง อัพ 1 1 3 1 นะครับ แล้วก็อัพใบติดไว้ 1 นี่อัพประมาณนี้ ถ้าเราเลนเรากดหนัก แต่ถ้าเลนกดไม่หนักก็อัพ1ไว้แค่2เวลพอแล้วเอาไปลง skill 3หมดเมดูซ่านะครับเมดูซ่าไอตัว Facet เนี่ยโดน nerf มาตัว Venomous Volley นะครับ
Careless of me.
นี่อันนี้โดน nerf มาแต่ว่าถือว่ายังเล่นได้อยู่ ก็วิธีเล่นเดี๋ยวนี้เขาออก item กันอย่างนี้นะ ก็คือไม่ออก boots mana แล้วเพราะว่าแพง ก็จะออก1 Null Talisman กับ Power Treads แล้วก็ไปที่ Manta เลย ก็ระหว่างทางที่ไป Manta เนี่ยก็จะฟาร์มเรื่อยๆ สบายๆ นะครับสิ่งสำคัญก็คือการอัพ skill นี่แหละ อัพ 2 3 2 แล้วก็อัพ 1 ให้เยอะๆ บางทีอาจจะข้าม ulti ไปเลยแล้วอัพ 1 ให้เต็มแล้วจะได้ฟาร์มไวๆ คือเมดูเนี่ยมันเก่งตรงที่มันตายยากนะครับ แล้วก็ damage เยอะ ก็ส่วนใหญ่ถ้าเกิด Manta เสร็จถ้าเจอตัวตีเยอะเขาจะ Butterfly กันเลย Butterfly แล้วก็ถ้าเกิดต้องสู้เร็วเนี่ยอาจจะออก Deep Blade มาก่อน ออก Deep Blade มาชิ้นหนึ่งค่อยไป Butterfly แล้วกลับมา Disperser นะครับ แล้วที่เหลือก็แล้วแต่เกม แต่ว่าตอนนี้ก็คือจะ damage เยอะมากแล้วออกพวกคีย์ใหญ่Skadi BKB อะไรพวกนี้ได้หมด แต่ว่าไอตัว Silver Edge ก็ถือว่าเป็น item ที่ดีมากชิ้นหนึ่ง ก็เป็นไปได้ก็พยายามอย่าเลือกเร็วมาก เพราะว่าถ้าเกิดเจอ AM เดี๋ยวสยองนะครับเมดู แต่ว่าถ้าเกิดเจอ AM ก็รีบ rush Butterfly รีบ rush Daedalus แล้วก็เล่น พยายามอย่าโดนเปิดแบบเต็มข้อ ถ้าเกิดโดนเปิดเต็มข้อก็ต้องให้เพื่อนช่วยหน่อย แต่ว่าตัวมันฟาร์มเร็วมาก ตอนที่ก่อนได้ Manta เนี่ยตัวมันจะฟาร์มช้า พอ Manta แล้วเนี่ยเรากดท่าหนึ่งแล้ว Manta เอาไปดันมันจะฟาร์มเร็วนะครับ ก็พยายาม boost ฟาร์มเรื่อยๆมากกว่า แล้วก็ join fight เข้าไปกดตัว R หนึ่งทีก็พอละ mid lane ทุกตัวคือตัวเดิมๆหมด แต่เดี๋ยวจะขอแนะนำตัวใหม่ก็คือลีน่านะครับลีน่านะ
Lena.
ลีน่าเนี่ยตอนนี้เล่นเป็น mid lane ก็ออก boots
Sometimes you just need a drink.
นี่ก็มีของประมาณนี้
To battle.
ที่เขาชอบบอกกันก็คือ Boots Warp แล้วก็ Aghanim นะครับ ก็ไอ Aghanim ทุกคนน่ารู้อยู่แล้วก็คือมันบิน แล้วคือมัน skill แรงขึ้น นั่นเอง หลักๆก็เน้น burst แต่พอมี Aghanim นั้นเนี่ย มันสามารถเล่นได้หลาย build มาก ไม่ว่าจะ Aether Lens หรือว่า Blink หรือว่า Blink หรือว่า
Blink dagger.
ไอพวก
Time to hack.
Ethereal Blade อะไรพวกนี้ บางทีก็อาจจะไป Refresh เลย แต่ว่าบางทีเนี่ยอาจจะออกเป็นไฮบริดก็ได้นะครับ บางทีเล่นแบบไอ Shadow Blade คือไอ ulti เสร็จก็ยังตีได้ คนเขาเล่นกันหลายบิวอยู่ พอสมควร นะครับ เพราะฉะนั้นก็
I go like the blazes.
พยายามดูดี แต่ว่าช่วงนี้ฮิตมากเพราะว่าตัว Shard เนี่ยมัน buff มาด้วยจาก 20 damage เป็น 25 เพราะฉะนั้นก็เคลียร์ creep ง่ายขึ้นมากนะครับท่า1 ท่า2เคลียร์ creep ดันเลนตลอด
Like a wildfire.
สายฟาร์มถูกใจสิ่งนี้ แต่ว่าเป็นไปได้ก็อย่าแพ้เลน แล้วก็พยายามเดิน
I'm going.
gank บ่อยๆ แค่นี้ก็พอละบางเกมออกไซโคนได้นะ เอามา set up แล้วก็ตัวอื่นเป็นตัวเดิมๆ Invoker ยังเก่งอยู่นะครับ Invoker
Too many irons in the fire.
ตัว Etherealist ก็ยังเล่นกันอยู่เหมือนเดิม ก็เล่นสายลม เล่นสายลมออกไอตัว
Your mid tower needs a little help.
Witchblade ก็ ออก2 Wraith Band ก่อน2 Wraith Band คือ Invoker เดี๋ยวตอนนี้มันเก่งตรงที่พอเลเวลมันประมาณเวลเท่านี้นี่คือ stat มันเยอะนะครับเกราะมัน7บวก9เพราะว่ามันเป็นตัว Universal เราออก Wraith Band คุ้มเวลายืนเลน แล้วก็มันยิงดูดเลือดด้วย ก็พยายามเดินเกม gank เรื่อยๆ แต่ก็หลักๆก็ไม่มีอะไรสำคัญมาก แล้วก็ตัวอื่นก็เป็นตัวมาตรฐานตาม meta Queen of Pain ออก Dagon อันแรก Queen of Pain ออก Dagon นันแรก แล้วก็จะไป Power Tread นะครับ ก็ตัว Dagon ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วตอนนี้ทุกคนเขาออกกันหมด ก็ไม่ใช่ item เกรียนแล้วนะ ไม่ใช่ item เกรียนแล้วเพราะว่ามีall stat มี spell life steal บางทีโดนอีกฝั่ง ทำ damage มาเยอะๆเนี่ย มัน Dagon เด้งเลือดได้นะ ก็คือจังหวะที่เราจะตายเนี่ยเราแค่ ulti สวนแล้วก็ Dagon สวนเราก็จะไม่ตายง่ายๆแล้ว Queen of Pain ถ้าไม่โดนใบนะครับ โอเค แล้วก็ ตัวต่อไปเป็น Dawnbreaker Dawnbreaker facet ซ้าย Dawnbreaker เนี่ยตอนนี้เป็นตัวที่น่าจะเล่นง่ายที่สุดในบรรดา offlane ทั้งหลายแล้วก็ วิธีเล่นก็คืออัพ 2 1 นะ ก็เวลแรกอาจจะอัพ1ก็ได้ แต่ว่าอัพ2 1 2 3 2 ต้องอัพ3เวล1นะ เพราะว่าเล่น facet ไอ Solar Charge มันจะลด cooldown ก็หลักๆก็ประมาณนี้ วิธีเล่นก็คือซ้อนเพื่อนรัวๆ แต่ว่าบิวมันมีออกได้หลายบิวนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ออก นี่
Hate to be your mid tower right about now.
นี่นี่นี่ อันนี้คือ item มาตรฐาน ของ Dawn แล้วก็ไป Blade Mail แล้วก็ที่เหลือก็ตามเกมมันจะออก Blink Black King Bar หรือว่าออก Aghanim ก็ได้ถ้าอีกฝั่งมีตัวตีเยอะ ซึ่งแผ่นนี้ตัวตีเยอะ ออก Aghanim ถือว่าไม่แย่ นะครับ แล้วก็มีอีก build หนึ่งก็คือ build Orchid เอาไว้จับพวก Queen of Pain อะไรอย่างนี้ build นี้ก็จะไม่ออก Soul Ring นะครับ จะไปที่ Orchid เลยเพราะว่าเป็น item mana แทน พอ Orchid ก็ออก item อื่นๆ พวก BKB Blink เอามาไล่ฆ่า ถ้าเกิดออก Aghanim เนี่ย แนะนำให้อัพ talent เวล15 นะครับ เป็น อันนี้ Solar Guardian cooldown เพราะจะได้กระโดดรัวๆ combo กับ Aghanim แล้วก็มันหยุด BKB ได้ด้วย แล้วก็ Terrorblade โอเค ไอตัว Terrorblade เนี่ย ต้องแนะนำกันนิดนึงก็คือตัว Terrorblade เนี่ยเก่งมาก ถ้าทีมคุณมีตัวทำเกม เพราะว่าตัว Terrorblade เนี่ยยืนเลนเก่ง ไม่ใช่กด Terrorblade แบบมั่วๆทุกเกมนะ เป็นไปได้ก็กด phase 2ดู hero carry ฝั่งตรงข้ามเขา ตัว TB เนี่ยชนะ Morph ชนะ Medu นะครับ เจอไอ Shadow Fiend กับ Alchemist เนี่ยถือว่ากลางๆ แต่ว่าตัวมันเกาะเยอะก็โอเคหน่อย แต่ว่าเจอ Shadow Fiend เนี่ยแอบอึดอัด เพราะว่าถ้าเกิดโดนเขา stun และ Raze เนี่ยก็แรงอยู่ ตัว Alchemist ก็เหมือนกัน และอย่างคือ ตัว TB เนี่ยมันเก่งตรงที่เราอัพ skill 1มาในเลนใช่ไหม เราจะอัพประมาณนี้ นะครับ แล้วเราก็ skill 1ต่อเรื่อยๆ
Your mid tower's doing well.
ไอ ตัว DK เนี่ยโดน Reflection ไปมันไม่ค่อยเป็นอะไร Alchemist คือพอมี Radiance เรา Reflection ไปเพื่อนเขาก็เจ็บ แต่ว่าเลือดมันก็ไม่ค่อยลดแล้ว จริงๆ TB เนี่ยเป็นตัว counter Luna Morph ที่ถือว่าหนักอยู่พอสมควร เพราะว่าเลนเก่ง แต่ว่า Luna เนี่ยหายไปจาก meta เพราะฉะนั้น win rate มันก็เลยลด ความคุ้มมันก็เลยไม่ได้คุ้มขนาดนั้น แล้วก็มันมี2 facet นะ มี Condemn กับ Soul Fragment
Got a feeling things are gonna pick up real
ถ้าเรารู้ว่าเราจะได้ตี creep เรื่อยๆนะครับ เรารู้ว่าเราจะได้ฟาร์ม ถ้าเกิดเรารู้matchup ก็เลือก Soul Fragment แต่ว่าไม่งั้นก็เลือก Condemn คือตัว Soul Fragment ทำให้ท่า2เราเนี่ยไม่ต้องใช้ mana ก็จะประหยัด mana ไปได้เยอะ ไม่ต้องออกไอตัว Falcon Blade นะ แต่ไม่งั้นก็ต้องเล่นอีก facet หนึ่งแล้วออก Falcon Blade ก็ item นะครับ ก็ ออก Blade Band ไม่ก็ Bracer เลือกเอา 1 ชิ้น item เริ่มต้นจะเป็นประมาณนี้ item เริ่มต้นจะแบบประมาณนี้ ก็บางทีอาจจะไม่ออกขวานเลย แล้วก็พยายามวิ่งตีหน้าเขาเรื่อยๆ พยายามใช้ท่าหนึ่งแล้วก็ trade เลือด trade เลือดแบบรัวๆนะครับ พอเวล2เนี่ยก็กด meta แล้วมันจะกดดันหนักกว่าเดิม แต่ก็บางทีอาจจะไม่ต้องรีบ meta ไวก็ได้เก็บไว้ใช้จังหวะฆ่าได้นะครับ แล้วก็ เป็นไปได้ก็อัพท่าหนึ่งเต็ม แต่ว่าถ้าเกิดท่าหนึ่งไม่ค่อยคุ้ม เพราะว่าใดๆก็ตามอีกฝั่งเลือกตัวมาเราใช้ท่าหนึ่งไม่คุ้มก็ไปอัพ2ให้เต็มแทน นี่อาจจะอัพ ไปเท่านี้ แล้วก็อัพ2ให้เต็ม แล้วก็ฟาร์ม ความเก่งของ TB นะครับ มี 2 แบบก็คือ พอเราออก Bracer Power Treads แล้วเนี่ย เราเลือกได้ว่าเราจะออกไอเทมชิ้นแรกเป็นอะไร ซึ่งไอเทมอันนี้เป็นสำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็น pipe นะครับ ถ้าเกิดเราเจอตัวเวทแบบเยอะมากๆ อีกฝั่งเล่นตัวเวทเยอะๆ เพราะเห็นเราเป็น TB ก็ออกไปชิ้นแรก แล้วก็พยายาม join fight กด stick ให้ไม่ตาย กดไปแล้วก็ Sunder สวน เท่านี้ แต่ว่าถ้าเกิดอีกฝั่งตัวเวทน้อยมีแต่ตัวตีเยอะๆ แล้วก็ออกปกติ เป็น Manta
Your mid tower's coming apart.
นะครับ ออก Manta ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราจะออกยาฉะ ก่อน แล้วพอ 15 นาทีเนี่ยเราซื้อ Shard ค่อยไป Manta ตัว Shard เนี่ยคือตัวสำคัญเลยของ TB เพราะว่า มันเก่งมากนะครับ คือมันวิ่งเร็วตีเร็ว เนี่ยวิ่งเร็ว 100 Attack Speed 100 แล้วร่างปลอมเนี่ยได้ด้วย คือมันจะเคลียร์เลนง่ายมาก พยายามอย่าให้เลนระเบิดถ้าเล่น TB แล้วก็ 15 นาทีซื้อ Shard แล้วก็ดัน creep เรื่อยๆ แค่นี้ก็เก่งแล้ว join fight เท่าที่ทำได้ แล้วก็ถ้าเกิดเราเจอตัวที่
Hate to be your mid tower right about now.
เรายืน เลนสู้ไม่ค่อยได้ เราอาจจะออกเป็น Deep Blade ออกมาสู้ในช่วงต้นเกมแบบถ้าเกิดเราเจอ พวก Morph พวก Ursa อย่างเงี้ยพวกที่โดน mana burn แล้วไม่ชอบก็อาจจะออก Deep Blade อันแรก แต่ว่า ส่วนใหญ่จะเป็นส่วนน้อยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นส่วนน้อย แต่ว่าสิ่งสำคัญจริงๆ ก็คือการคุมแบบ สำหรับ TB นะ แล้วก็ Shard ที่เหลือก็แล้วแต่เกมแล้วออกของขึ้นไป carry อะไรเลยก็ได้ หรือว่าถ้าเบียวๆหน่อยก็ออก Blink Blink Armlet ไป Sunder อะไรพวกเนี้ย แต่ Blink Armlet Sunder นี่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่า ต้องเป็น matchup ที่เราสู้ไม่ได้จริงแบบ DK อะไรเงี้ยเลือดมันเยอะมาก เราก็เล่นเลือดน้อยแล้วก็ไป Sunder DK เอา ก็เท่านี้ แต่ก็ลองเล่นดูได้ เท่าที่ผมเล่นมาเนี่ย TB เนี่ย คือ เรียกว่าถามว่าชนะง่ายไหมไม่ง่าย อย่างเกมนี้ผมเจอ Timber Counter ผมเจอ Timber Counter นะครับ แล้วก็เลนเจอ Ursa เลนไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่ ก็เลย เนี่ยดูเงิน เงินมันสูสีนะ แต่ว่าพอเริ่มผ่านช่วง 15 นาทีไปได้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราได้คุมแบบเนี่ย คือฝั่งเขาจะเล่นยาก คือพื้นที่ฟาร์มเขาจะถูกปิดนะครับ แล้วเราก็จะไปบวกกับเพื่อนได้เรื่อยๆ เนี่ย คือต่อให้ Ursa ออก Fury มา ถ้าเกิดพื้นที่ฟาร์มมันไม่ได้เยอะ มันก็จะรู้สึกกดดัน เพราะว่าผมออก Deep Blade มา เราก็จะเล่นง่ายนะครับ ก็ประมาณนี้ ลองเอาไปเล่นกันดู ถ้าไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไร แต่ว่า win rate ดีมาก ถ้าเกิด win rate ตกเดี๋ยวจะบอก นะครับ แล้วก็Doom Beastmaster Timber Enigma เหมือนเดิม พยายามเน้นเลน ส่วนใหญ่แล้วก็Night Stalker เลือก Nightreign นะครับ ก็เอาคืนแรกแล้วก็ออก2 Bracer เพราะว่ามันมี Facet regen นะครับ regen เยอะขึ้น 40%ก็เน้นรีเลือดสู้ในเลน พอถึงเวลากลางวันก็เก็บเวล6แล้วก็ไป gank เลนอื่น แล้วก็อย่าลืมอย่าลืมอัพ2นะสำหรับ Night Stalker เดี๋ยวนี้คือ พอมีไอเทมประมาณนี้แล้วเนี่ย บางทีเขาอัพเขา3เวลแรกกันนะเขา3เวลแรก แล้วเขาอัพ1บางทีอัพ2เลยนะครับ ตอนเวล3แล้วก็ ชนเลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีตัวเลนหลายตัวที่โดนใบ้แล้วเล่นลำบาก อย่างเช่น Alchemist แล้วก็ม็อบ คือเราอัพใบ้มาเวลแรกเนี่ยมันใบ้ 4.5 วิเลยนะครับ แล้วก็ทำ damage ด้วย คือไม่ใช่ skill ใบ้โง่ๆแล้ว ใช้ mana น้อยด้วย ใช้ mana 50 ได้ใบ้ 4.5 วิถือว่าดีมาก ก็เป็นไปได้ก็ลองอัพดู เป็นตัวที่เก่งมากนะครับในตอนนี้ ตบเด็กง่าย แล้วก็ sup 4ทุกตัวเหมือนเดิม Bounty Hunter เก่งมากๆนะครับ ที่ผม อันนี้เป็นตัว main ผมเลยก็คือ ชอบออกบูทเขียว บูทเขียว stick แล้วก็กอง ออกกองชิ้นแรกเกือบทุกเกม พอกองแล้วก็ อาจจะออกOrchid นะครับ ถ้าเกิดเจอพวก Puck Queen of Pain อะไรพวกนี้ ไม่งั้นก็ออกของออร่า ก็ได้ออกออร่าให้เพื่อน ไม่ว่าจะเป็น Pipe Crimson หรือว่าตัว Solar Crest Solar Crest เป็น item ที่ดีมาก sup 5ออกกันเยอะ แต่ว่าถ้า sup 5เราไม่ออกแล้วก็ออกให้กดใช้ใส่เพื่อนเราได้ เพราะว่ามันได้เกราะ นะครับ มันได้เกราะกัน 350 ได้ attack speed ได้วิ่งเร็ว คือเป็น item ที่ดีมาก ตัว Bounty ไม่ค่อยมีอะไรมากก็ พยายามได้กองเอาไว้เพราะว่ากองเนี่ยให้ mana แล้วก็หยิบของป่าชิ้นแรกเนี่ยเป็นไอเทมที่ให้ mana เราจะอันไหนก็ได้นะ จะเป็น Fated Brooch Ironwood หรือว่า Safety Bubble ก็ได้ถ้าเราบวกเยอะแต่ว่าไม่ค่อยแนะนำ mana จะไม่ค่อยพอ อะไรก็ได้ที่บวก stat หรือบวก mana Bounty ชอบหมด นะครับ เราก็หลบ วอร์ดฝั่งตรงข้าม ถ้าเป็นไม่ได้ก็ไม่ได้อยากอัพ Wind Walk เวลแรกนะ ถ้าไม่ได้จะเอา first blood ก็อัพ2มายืน trade ในเลน ช่วยเพื่อนจะดีกว่า แล้วก็ SD Lion Shadow Shaman Nyx Rubik ทุกตัวเหมือนเดิม การเล่นเดิมๆ ไม่มีอะไรเปลี่ยนมาก Shadow Demon จริงๆ มัน 4 ได้ 5 ได้ได้ทั้งคู่ ส่วน Muerta เนี่ย คือเป็นตัวที่ sup 4ที่เลนเก่งมากตอนนี้ ก็คือออกบูทออกนู นะครับ แล้วก็ออกเอตอสอันแรก คือตัวมันยืนเลนเก่ง แล้วก็สามารถ scale ไป late game ได้ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเราเล่นแบบไม่เห็นแก่ตัวเนี่ย เราเล่นแบบไม่เห็นแก่ตัวนะครับ มีของประมาณนี้ ช่วงกลางเกมเราจะได้ฟาร์ม แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ไอตัว Muerta เนี่ยมันจะมีไอ shard อยู่ Pierce the Veil นะครับ ถ้าเป็นไปได้เรากด ulti ได้แล้วฆ่าได้เนี่ย ถ้าเรากด ulti แล้วฆ่าได้แล้วเราซื้อ shard มาทีหลังเนี่ย เราจะมี charge Pierce the Veil amp นะครับ ก็ต้นเกมกลางเกมถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่ได้อะไรมากก็กด ulti ฆ่าไปเลยก็ได้ เพราะว่าจังหวะ gank เนี่ยมันบวก damage เราถูกไหม แล้วพอฆ่าได้เนี่ย บางทีเราตี Tormentor ได้ shard มันก็จะได้ damage เยอะขึ้นกว่าเดิม ก็ออกเอตอสแล้วที่เหลือก็แล้วแต่เกมเขาอาจจะออกเป็นเฮอริเคน เฮอริเคนแล้วก็ออกพวกไอเทม damage ชิ้นอื่นไม่ว่าจะเป็นคีย์ใหญ่ Moon Shard หรือว่า Wind Walk ก็ได้ ออกพวกไอเทมสไตล์เป็นตัวที่ออกไอเทมสไตล์ carry ได้ไม่ต้อง support จ๋า นะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละอย่าเล่นแบบเห็นแก่ตัวเกิน อย่าเล่นเห็นแก่ตัวเกิน แล้วก็บางทีออก BKB ก็ดีนะครับ เพราะว่า รู้ๆกันอยู่ว่าไอ้ Muerta combo กับ BKB เนี่ยโกง อีกฝั่งสวนไม่ได้นะครับ ไม่สามารถตีได้ ก็ถ้าเกิดกด ulti BKB หาจังหวะดีๆก็เป็นตัว carry อีกตัวหนึ่งเลย แล้วก็ sup 5 Ogre Magi นะครับ เป็น sup 5ที่ฮิตที่สุดในตอนนี้ ด้วย skill learning curve นะครับ ก็คือมันจะเก่งตอนที่ขึ้นเลเวล2มาเนี่ยแล้วไฟ2เวล นะครับ แล้วก็ปาไฟใส่ฝั่งตรงข้าม คือเหมือนเราเลเวล3ตอนที่เราเลเวล2 skill ปาไฟเราจะแรงมาก ก็วิธีเล่นก็คือออกของประมาณนี้นี่ส่วนใหญ่ผมจะออกของอย่างนี้เกือบทุกเกม แล้วก็เติมแทงโก้ตอนได้ rune นะ แล้วก็ซื้อ2 sentry เอา sentry มาปัก ward block camp ฝั่งตรงข้าม แล้วก็เอาไว้แก้ ward camp ตัวเองOgre อยากลาก creep มากๆ เพราะว่าเราจะได้เวล สิ่งที่สำคัญของ Ogre มีอย่างเดียวเลยก็คือทำไงก็ได้ให้เวล2เร็วที่สุด เพราะเราเวล2เนี่ยเราจะเล่นง่ายแล้ว เวล2เวล4เนี่ยก็จะเก่งมากเพราะเวล4เราจะได้ skill เผาไฟเวล3แล้วเวล5จะได้ multicast นะครับ ก็บางเกม อาจจะอัพ3อาจจะอัพ skill 3แทน stun ซะด้วยถ้าเกิด mana ไม่พอแต่ว่าปกติก็จะอัพประมาณนี้ แล้วก็พยายามกดดันฝั่งตรงข้ามให้มากที่สุดตอนที่เราขึ้นเลเวล2มาเพราะว่าเราทนเลเวล1มาทั้งเลเวลแล้วเนี่ย พอเราขึ้นเลเวล2มาเนี่ยตัวเราเก่งแล้วตัวเราเกราะ6ตี76เลือด800แล้วก็ skill เผาไฟแรงไปไม่ได้พยายามยืน trade ฝั่งตรงข้ามรัวๆอย่าให้เขาได้เข้าเลนง่ายๆนะครับทำให้ carry สบาย ที่เหลือก็ตามเกมแล้วก็ไม่มีอะไรมากก็ออก boots mana boots mana ก็โซล่าฟอตาฟ แล้วก็คนถามเยอะนะครับว่าออกไมดัสตอนไหน ไมดัสเนี่ยผมชอบออกตอนที่ คือเรารู้ว่าเกมมันจะ late แน่นอนก็คือ carry เราฟาร์มสมมติว่าคุณเล่น rank มาน้อยๆเป็น carry เป็นจักเป็น PA อย่างเงี้ยฟาร์มยาวๆใช่ไหม แล้วคือเรายังไม่ออก item ชิ้นแรกเรามี boots mana แล้วเราไป team fight ตุ้มเรามีเงินอยู่ดีตอนแรกเรามี400-500ใช่ไหมชนะ team fight มาเงินเป็น 1,200 1,300เราอาจจะดองตังไว้ก่อนเผื่อได้ไมดัส2,200แล้วก็เรารู้ว่า late game แน่นอน อันนี้ถึงจะคุ้ม แต่ไม่งั้นก็ออก item ธรรมดาออก Force Staff Solar จะดีสุดนะครับ ก็เป็นไปได้ก็ออก item ตามเกม อย่าฝืนไมดัสขนาดนั้น แต่ผมก็เข้าใจแหละเพราะว่าไมดัสมันออกแล้วมันรวย ก็ดูฮีโร่ฝั่งตรงข้ามดี ถ้าเขาไม่โถมหนักก็ออกไมดัส แล้วก็ Lich มี2 facet นะครับ แนะนำให้เล่นFrost Bound นะ
Doing too well.
Frost Bound ก็ถ้าเกิดเล่นยังไม่เก่งก็เล่นอันซ้ายไปก่อน ถ้าเกิดช่ำแล้วเนี่ยChain Frost เก่งมากนะครับ มีตัวมา combo เพื่อน combo ให้ Chain Frost เลือกขวา แต่ว่า 80% เราจะเลือกซ้าย เพราะว่าไอตัวไอ Chain Frost อันนี้เนี่ยมันเล่นง่ายมาก ตัว Chain Frost เนี่ยนะครับนี่ ถ้าเกิดมันไม่มีใครอยู่ในระยะ Chain Frost เนี่ยมันจะวนอยู่รอบตัว ซึ่งมันโกงมากนะครับในจังหวะ teamfight เพราะว่าระยะเวลา 3 วิใน teamfight นี่คือเวอร์มากนะ ไอที่ Frost Bound มันทำงานอยู่ ปกติก็คือถ้าเกิดเขาวิ่งออกจาก Chain Frost ก็คือหมดเลย อันนี้คือเหมือนมีเวลาอีก 2 วิที่เขาแบบเข้าหากันไม่ได้ มันเป็น facet ที่โกงมากนะครับ ก็วิธีเล่นก็อัพ 1 2 1 หรือว่า 1 3 1 เป็นไปได้ก็พยายามอัพ 1 ให้เต็มแล้ว Talent เวล 10 เป็น Frost Blast Radius เพราะว่าฟาร์มได้ ค่อนข้างแนะนำ ยกเว้นถ้าเกิดเล่นในห้อง MR สูงๆอาจจะอัพ 2 เต็ม แล้วก็อัพ Frost Shield Damage Reduction Counter DK Counter SF Counter ตัวตีได้เยอะเลย แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วผมแนะนำให้อัพ 1 เต็มแล้วอัพ Talent ซ้าย ฟาร์มเร็วกว่า ได้เทมเร็วกว่า แล้วก็เป็นไปได้อย่าออก boots mana นะครับสำหรับ Lich เพราะว่า Lich เนี่ยมันไม่รี mana มันใช้ Arcane Boots ไม่ค่อยคุ้ม บูทเขียว Lich คุ้มมาก ไอเทมชิ้นแรกของ Lich เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไอตัว Pavise ไม่ก็กลอง ถ้าเรามีปัญหา mana ไม่พอเนี่ย เราออกกองแบบอย่างนี้ เราออก Robe of the Magi อันแรก แล้วคือ stick เนี่ยเรามีอยู่แล้ว mana เราจะพอนะครับพร้อมกับของป่า ถ้าออก boots mana มันจะไม่ค่อยเก่ง Lich เพราะว่ากองเป็นไอเทมที่เก่งมากใน patch นี้ แล้วก็เอาไปทำบูทกองใหญ่ต่อได้ด้วย ได้ regen เลือดเยอะ ได้ strength ได้ INT เป็นไอเทมที่เหมาะกับ Lich มากๆ เพราะว่าเป็นตัวที่บ้าบวกอยู่แล้ว ไม่งั้นก็ออกไอตัว Solar Crest แต่ว่าออกทั้งคู่ได้เหมือนกันที่เหลือก็Force Staff Glimmer อะไรก็ว่าไป แล้วก็อย่าลืมว่าไอตัว shard เนี่ยโกงมาก Lich เนี่ยมันเก่งที่ shard เลย เพราะฉะนั้นชวนเพื่อนเอา Tormentor นะครับ ก็วิธี combo ก็คือดูดนี่ ก็ดูดแล้วก็กด Chain Frost แล้วก็วางเสาไว้ข้างๆ หลักๆก็เท่านี้ ไม่มีอะไรแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดจะเอาชัวร์ๆก็พยายามฝึกไอ combo solo queue นี่เยอะๆนะครับ ก็คือวิ่งติดตัว แล้วก็วางเสาให้ใกล้กับตัว Lich มากที่สุดมันจะดีมาก ก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้ว Clockwerk Pugna Pugna กำลังมาแรงนะ Pugna อัพสายเสา Siphoning Ward นะครับ ก็อัพ skill 131 พยายามปักวอร์ดแบบลึกๆ ถ้าเกิดฝั่งเขา skill มาเนี่ย เราจะได้ดูดเลือดนะครับ เราได้ดูดเลือดได้ mana คืออีกฝั่งไม่อยากใช้ skill แน่นอนเวลาเราปักเสาในเลน เป็นตัวที่ trade เก่งมาก ก็ตีไกลเลือดเยอะ แล้วก็มี skill 2 save แล้วก็ตัวมันเคลียร์ป้อมง่าย ตัวมันเคลียร์ป้อมง่าย คือเวล6เวล7ไประเบิด creep เรื่อยๆ กดดันป้อมตัวคนเดียวได้นะครับ ตัวมันค่อนข้างน่ารำคาญ ถ้าไม่เจอพวกแบบ Clockwerk อะไรจับ Crystal Maiden Abaddon ก็เหมือนเดิม Abaddon เล่น Mephitic Shroud แล้วก็พยายามโซนเลนออกเรื่อยๆด้วย skill 2 ที่เหลือก็เป็น Bristleback กับ Sand King เป็นตัวที่ต้องระวัง ผมไม่ได้ใส่ไว้ใน tier list แต่ว่าใครๆก็น่าจะเล่นเป็นนะครับสองตัวนี้ ถ้าเกิดเจอก็ไม่ชอบก็แบนซะ เป็นตัวที่ค่อนข้างน่ารำคาญพอสมควร แล้วก็ Sand King เนี่ยเป็นตัวที่ถ้าเกิดได้ฟาร์มเนี่ย เรียกว่าโกงมากนะครับ มี Bloodstone Blink Shiva ตัวมันค่อนข้าง น่ารำคาญอ่ะมี wind walk แล้วก็teamfight โหด ก็หลักๆประมาณเท่านี้ ถ้าอธิบายตรงไหนไม่ดีก็ขอโทษด้วย แต่ว่าคลิปนี้ก็หมดเท่านี้ ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถพิมพ์ถามมาได้ จะพยายามกลับมาลง meta เรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย เจอกันครับ